สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Front Sight Thailand วันนี้เรามีก๊อกก๊อกก๊อกก็คือ Glock สามกระบอกนะครับ วันนี้เรามีก๊อกสามกระบอก แล้วก็เป็นก๊อกจุดสี่ห้าทั้งสามกระบอกเลยจุดสี่ห้าหรือสิบเอ็ดมมนะจุดสี่ห้านิ้วหรือสิบเอ็ดมม ก๊อกสามตัวนี้เป็นก๊อกแบบไหนอะไรยังไง มา ก๊อกสามตัววันนี้ที่เราได้มารีวิวนะครับ ก็คือเป็นก๊อกตระกูลจุดสี่ห้าทั้งหมดเลย และก็เป็น Gen สี่ทั้งหมดเลย ผลิตที่ออสเตรียทั้งหมดเลยอ่า เริ่มต้นด้วยตัวแรกก็คือ Glock สามสิบ Gen สี่นะ Glock สามสิบ Gen สี่เนี่ยก็คือ เรียกง่ายๆว่ามันเป็นตัวตัว compact แล้วกัน เพราะลำกล้องของก๊อกตัวเนี้ยอยู่ที่สี่นิ้วนะ และ ด้ามของมันก็บรรจุ อ่า magazine ของมันบรรจุสิบนัด ด้ามของมันก็จับพอดีมือในขณะที่ใส่ magazine นะ แต่ถ้าเกิดถอด magazine ออกมันก็จะ เว้าๆหน่อย อารมณ์เหมือนประมาณเอ่อด้ามของก๊อกยี่สิบหก สไลด์ยาวเหมือนก๊อกสิบเก้า นะ มันก็จะเป็นจัดว่าอ่าจัดว่าเป็น compact อ่าเป็นจัดเป็น compact เป็น Glock Gen สี่ Glock สามสิบ Gen สี่นะอ่าจัดว่าเป็น compact ขยับมา full size อีกหน่อยนึง นี่ ก็เป็นไซส์มาตรฐาน full size ตัวนี้ก็จะเป็น Glock ยี่สิบเอ็ด Gen สี่ ขนาดจุดสี่ห้า นี่ magazine จุสิบสามนัด อ่า magazine จุสิบสามนัดนะ ตัวปืน ลำกล้องยาวประมาณ สี่จุดห้า นิ้ว นะสไลด์ของมันก็จะใกล้เคียงกับก๊อกสิบเจ็ดเลย เรียกง่ายๆว่ามันก็คือก๊อกสิบเจ็ดที่ใช้กระสุนจุดสี่ห้าอ่าตัวปืนก็จะเท่ากับก๊อกสิบเจ็ดเลย แต่ว่าจะมีความหนาหน่อย มิติสไลด์ ด้าม ประมาณก๊อกสิบเจ็ดเลยนะครับ ต่อไป ยาวสุดในรุ่น นี่ ก็จะเป็น Glock สี่สิบเอ็ด Gen สี่ จุดสี่ห้า แมกกาซีนบรรจุ สิบสาม นัด นะ ถ้าจะให้เปรียบเทียบกับ รุ่นของ เก้า มม ตัวเนี้ยก็น่าจะเท่ากับ Glock สามสิบสี่ ซึ่งความยาวลำกล้องเนี่ยอยู่ ห้า นิ้วกว่าเลย เมื่อกี้เราวัดกันแบบนี่ เดี๋ยวเราวัดกันแบบบ้านๆเลยนี่ ทุกคนจะได้เห็นภาพเข้าใจง่ายนะ ประมาณ ห้าจุดสอง นิ้วนะลำกล้อง ลำกล้องยาวประมาณ ห้าจุดสอง นิ้ว วัดจากปลายลำกล้องถึงท้ายรังเพลิงเลย ยาวประมาณ ห้าจุดสอง นิ้ว นี่ก็จัดว่าเป็นตัวที่ เกือบจะเป็นตัวที่ยาวที่สุดละในบรรดา ปืนก๊อกที่ใช้กระสุนจุดสี่ห้านะครับ เฟรมก็จะสังเกตว่ามันก็จะเหมือนกับก๊อกสามสิบสี่แหละก๊อกสามสิบสี่ก็คือ มันก็ใช้เฟรมของก๊อกสิบเจ็ดมาใช้แล้วก็ยืดสไลด์ออกไปหน่อย อันนี้ก็จะเหมือนกันก๊อกยี่สิบเอ็ดกับก๊อกสี่สิบเอ็ดก็จะใช้เฟรมตัวเดียวกันนะ ก็เป็นตัวเฟรมแบบ full size ตัวเดียวกันเลย Gen สี่ อะไรคือ Gen สี่ ตอนนี้ปัจจุบันก็คือก๊อกมีถึง Gen ห้าละ Gen สี่ ก็จะมี ร่องนิ้วด้านหน้า ตัวล็อกสไลด์มีอยู่ฝั่งเดียว อีกฝั่งหนึ่งไม่มีนะ อ่า guide rod ก็เป็น guide rod แบบสองชั้นแล้ว อืม ปลดแม็กก็สามารถสลับ ได้ เราจะโยกจากซ้ายมาขวา ขวามาซ้ายสำหรับคนถนัดมือซ้ายมือขวาได้หมดเลยนะ เป็นยังไงกันบ้างกับ ข้อมูล ที่เกือบจะเป็นเชิงลึกของ ก๊อกทั้งสามตัวที่เป็นจุดสี่ห้านี้ เดี๋ยวเราจะมาลองดู recoil ของ สามกระบอกว่าลำกล้องที่มันสั้น ลำกล้องที่มันอยู่ขนาดกลาง ลำกล้องที่มันเป็นลำกล้องขนาดยาว แรง recoil แรงสะบัดของมันเนี่ยเมื่อยิงกับ กระสุนซ้อมนะครับ มันจะมีแรงสะบัดมากน้อยขนาดไหน และความแม่นยำจะเป็นยังไง แต่ต้องบอกก่อนว่า ความแม่นยำของปืนก๊อกเนี่ย มันก็มีความแม่นยำในระดับหนึ่งอยู่แล้ว จะให้เอามายิงแบบ ร้อยรูเอ็กเลยมันก็ซึ่งซึ่งมันก็เป็นไปได้ยากสำหรับปืนต่อสู้นะ แล้วซึ่งก็ อาจจะมีหลายๆอย่างที่ปืนก็เป็นปืนเดิม ก็ไม่ไม่สามารถที่แบบเค้นให้มันยิงร้อยรูได้ แต่จะพยายามทำกลุ่มให้ดีที่สุด ให้ทุกคนเห็นว่า มันมีความแม่นยำอยู่นะ ใครบอกให้ก๊อกยิงไม่แม่นหรอกสู้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งไม่ได้ โอเค มันก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่ามันมีความแม่นยำในระดับหนึ่งของปืนต่อสู้ เดี๋ยวเรา พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเราจะลองยิงกันสักกระบอกละสิบนัดนะ โอเค ไป โอเคครับ ก็จะเป็น Glock สามสิบ ก่อนที่เราจะลองยิงนะ เดี๋ยวใส่ไปเจ็ดนัด สองนัดแรกจะลองดู recoil ของปืนว่าปืนมันสะบัดมากหรือว่าน้อยขนาดไหน แล้วเดี๋ยวอีกห้านัดต่อไปก็จะลองยิงเป้าดูนะครับว่า มัน แม่นกลุ่มแคบขนาดไหนปืนทุกตัว ที่เราจะลองวันนี้เป็นปืนเดิมหมดเลยนะ เพราะอาจจะนั้นมันมันอาจจะมีกลุ่มโตหน่อย หรืออาจจะมีไกแข็งกระตุกไกลงก็เป็นเรื่องธรรมดาปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเลยในการยิงปืนวันนี้นะอ่าเราจะมาลองดูสองนัดแรกลองดู recoil ก่อน ยิงกับลูกซ้อมนะครับ ยิงกับลูกซ้อม grip ปืนปกติ recoil เป็นไงก็สะบัด ตึ๊บตึ๊บเดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบกันในวิดีโออ่ะสองนัดแรกผ่านไปแล้วต่อไปเราจะมาลองยิงดูกลุ่มกระสุนกันมา ห้านัดนะครับอันนี้เดี๋ยวกล้องมาด้านหลังตรงนี้เลย จะลองยิงหัวนะครับ ยิงที่หัวนะห้านัดผมจะลองเล็งปานีตเลย ผ่านไปแล้ว เจ็ดนัดสำหรับอ่า Glock สามสิบ Gen สี่ อ่า เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปยิง Glock ยี่สิบเอ็ด อ่า อันนี้ก็ เมื่อกี้ Glock สามสิบแล้วต่อไปก็จะเป็น Glock ยี่สิบเอ็ด Gen สี่นะก็อย่างที่บอกว่า Glock ยี่สิบเอ็ดมิติมันก็จะประมาณ Glock สิบเจ็ดนะ Glock สามสิบก็จะมิติประมาณ Glock สิบเก้าแต่ตัวปืนทั้งหมดมันจะหนากว่าเพราะว่ามันเป็นจุดสี่ห้านะ เหมือนกันครับ Glock ยี่สิบเอ็ด Gen สี่นี่ก็จะยิงทั้งหมดเจ็ดนัด สองนัดแรกจะให้ดู recoil ของมัน อีกห้านัดต่อมาเราก็จะมายิงปานีตดูว่าจะเป็นยังไงนะ อ่า อันนี้ดู recoil นะครับสองนัดแรก จากความรู้สึกของผู้ยิงจะมีความรู้สึกว่า เมื่อเฟรมมันใหญ่เมื่อเมื่อตัวปืนมันใหญ่ขึ้น มันมีความนุ่มลงนะ ตัวปืนมันสั้นเนี่ย มันจะเตะมากกว่านี้นิดนึงพอเรามาเป็นตัวเฟรมปืนใหญ่ขึ้นมันจะมีความนุ่มลงนะทำให้เรา control ปืนง่ายไม่มีแรงสะท้านกลับมาที่มือมากเท่าไหร่ มาเดี๋ยวต่อไปเรามายิงปานีตดู ยิงที่หัวนะครับปานีตเรียบร้อยห้านัดผ่านไป control เป็นธรรมดาเป็นปกติคือ เมื่อปืนมันใหญ่เฟรมมันใหญ่มันก็จับถนัดขึ้นเราก็มีสิทธิ์ที่จะ control ปืนง่ายขึ้นนะครับ ก็ถือว่าดีมากนะครับยิงดี control ปืนอยู่เดี๋ยวต่อไปเราจะมายิงลำกล้องที่มันยาวขึ้น ก็ Glock สี่สิบเอ็ด นะครับ Glock สี่สิบเอ็ดก็อย่างที่บอกว่าเฟรมมันก็เท่ากับตัวยี่สิบเอ็ดเมื่อกี้แหละแต่ลำกล้องมันยาวกว่านะลำกล้องมันยาวกว่าถ้าจะให้เปรียบเหมือนปืนปืนเก้ามมก็จะเป็น Glock สามสิบสี่นะห้าลำกล้อง ห้าจุดสอง นิ้ว ยิงเหมือนกันครับเจ็ดนัดสองนัดแรก เดี๋ยวจะให้ดู recoil ปืนว่าปืนมันสะบัดขนาดไหนมันกระดกขนาดไหนห้านัดต่อต่อมาก็จะยิงแม่นยำนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองดูปืนเป็นปืนใหม่ทุกกระบอกเลยนะครับปืนใหม่มากปืนเลี่ยมมากเลยไอ้สีน้ำเงินลอกตัวเลขยังยังอยู่ที่ปืนอยู่เลยนะครับอ่าอันนี้เราจะมาลองยิงดู recoil ของมันอ่าปืนสามกระบอกผมจะจับแบบพอดีพอดีนะตอนยิง recoil ตอนยิงดู recoil เนี่ยผมจะไม่ได้แบบเกร็งบีบแน่นนะผมจะจับแบบพอดีพอดีสบายสบายจับแบบถูกต้องนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดู recoil กันก็จะสังเกตว่าความรู้สึกของผมนะมันแทบไม่แตกต่างอะไรจากไอตัว full size เมื่อกี้เลยตัว Glock ยี่สิบเอ็ดเมื่อกี้เลยนะแต่อาจจะมีผลในเรื่องของความแม่นยำในการยิงระยะที่มันไกลขึ้นนะอันนี้น่าจะเป็นเพราะความยาวลำกล้องที่เพิ่มขึ้นมาอีกเกือบครึ่งนิ้วนะเดี๋ยวต่อไปเหลืออีกห้านัดเราจะมาลองยิงดูความแม่นยำกันโอเค ยิงโคตรแม่นเลยตัวนี้บอกเลยโอ้โหยิงแม่นมากๆไม่คิดว่าเฮ้ยมันจะยิงแม่นได้ขนาดนี้สำหรับปืนเดิมๆเลยนะปืนใหม่เดิมๆเลย อ่าเดี๋ยวเราลองไปดู ดูเป้ากันดีกว่านะ อ่า เริ่มต้นที่ตัวแรก อ่า ก๊อกสามสิบ นะก๊อกสามสิบ ยิงห้านัดที่หัวแบบปานีต ปืนมีความเตะยิงไปนัดนึงเนี่ยวิ่งเข้ามาที่มือเลย รู้สึกว่ามันแรงมันวิ่งกลับเข้ามาที่มือ กลุ่มกระสุนก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็โตๆหน่อยแต่โดยรวมนี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว นะ ในระยะแปดเมตรที่เรายิงวันนี้เรายิงระยะแปดเมตรนะครับ อันนี้ก็คือ ตอนสองนัด เล็งที่ recoil ผมก็เล็งแบบหลวมๆแล้วก็ยิงตึ้งๆเลยส่วนอันนี้ยิงปานีตเล็งที่หัวนะครับเล็งที่หัวก็กลุ่มกระสุนห้านัดทั้งหมด อยู่นี้ประมาณกลุ่มน่าจะประมาณอ่าสองนิ้วไม่เกินนะครับประมาณสองนิ้วอ่าก๊อกสามสิบนะต่อไป อ่านี่ ก๊อกยี่สิบเอ็ด Gen สี่ ก๊อกยี่สิบเอ็ด Gen สี่ จับแบบหลวมๆสบายๆ grip ปืนแบบสบายๆเล็งที่วงกลมให้ดู recoil สองนัด ปืนก็เตะในระดับที่นุ่มนวลพอใช้ได้นะไม่มีแรงสะท้านวิ่งเข้ามาที่มือเหมือนยิงก๊อกสามสิบนะก็ control ปืนอยู่ นะครับ มาดูยิงปานีตดูนี่อ่า กลุ่มกระสุนดีมาก นะกลุ่มกระสุนดีมาก นี่ ห้านัดนะครับ ห้านัดเนี่ยกลุ่มน่าจะประมาณนิ้วครึ่ง ยังไงก็ไม่เกินสองนิ้วอีกแหละ ในระยะแปดเมตร นี่ถือว่าแม่นมากเลยนะถ้าผมชินกับปืนเนี่ย แล้วยิงเป้าอ่าเป้าวงกลมเนี่ย น่าจะทำกลุ่มได้ดีเลยผมว่ามี X อ่ะ ห้านัดน่าจะอยู่ในวงสิบวง X หมดเลยไม่น่าจะหลุดนะอันนี้ห้านัดสำหรับ ก๊อกยี่สิบเอ็ด นะก๊อกยี่สิบเอ็ด Gen สี่ ซึ่งเป็น ไซส์ที่มาตรฐานของปืนกล็อก มาต่อไป โอ้ยปืนเยอะไปหมด ก๊อกสี่สิบเอ็ด Gen สี่ ลำกล้องยาว ห้าจุดสอง นิ้ว นี่คือ สองนัดที่ลอง recoil ของปืน แค่นี้ก็ประทับใจแล้วตอนลอง recoil ก็ไม่ได้เล็งปานี่อะไรมากมาย เล็งประมาณกลางวงแล้วก็เหนี่ยวไปเลยนะครับสองนัดอยู่ในนี้ แต่ที่สำคัญคือเมื่อเมื่อตอนที่ยิงปานีตเนี่ย ด้วยความที่ลำกล้องมันยาว ห้าจุดสอง นิ้ว Glock ยี่สิบเอ็ด ว่าแบบ มันมัน control ดีแล้วกลุ่มมันดีแล้วพอเรามาเจอ Glock สี่สิบเอ็ด นี่คือไม่ต้องพูดถึงเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นัดอยู่ในนี้ มีหลุดออกมาหนึ่งนัดบนนี้ คือยิงดีมากๆ control ปืนดีมาก รู้สึกเลยว่าอ่ะการ control เนี่ยอาจจะคล้ายๆ Glock ยี่สิบเอ็ด แต่ความแม่นยำของมันเนี่ยกระสุนล็อตเดียวกันกล่องเดียวกัน เอามายิง มันแม่นมากกลุ่มมันเล็งตรงไหนมันไปตรงนั้นเลยนะครับ มีกระโดดขึ้นไปนัดหนึ่ง ถือว่าแบบ เฮ้ย ดีจริงดีมากๆนะ โอเค นะครับ ก็ หลังจากที่เรา ลองยิงกันดูแล้วเมื่อกี้ ผมก็จะสรุปคร่าวๆ ง่ายๆเลยตามภาษาชาวบ้านคนที่แบบสนใจในปืนแล้วแบบเฮ้ยอยากหาวิดีโอดูว่ามันเป็นแบบไหนอะไรไง ก๊อกสามสิบ เตะไหม เตะเหมือนกันหมดเลยนะครับ แรง recoil ที่มันสะบัดขึ้นเหมือนกันหมดเลย นะครับ จากความรู้สึกนะ แต่ปืนที่มันสั้นก๊อกสามสิบเนี่ยมันสั้นสุด รู้สึกว่ามันจะวิ่งสะท้านเข้ามาในมือมากกว่า มากกว่าสองตัวนี้นะครับ ในขณะที่ก๊อกยี่สิบเอ็ดและก๊อกสี่สิบเอ็ด เตะเนี่ยพอลาปืนมันเตะขึ้นมาเนี่ย ผมก็ยังมีความรู้สึกว่ามันก็ใกล้เคียงกับก๊อกสามสิบแต่มันมีความนุ่ม มันมีความนุ่มด้วยอาจจะเป็นที่เฟรมมันใหญ่มันจับง่ายจับถนัด ปืนมันใหญ่มันดูดซับพลังงานที่มันปล่อยออกมา แทนที่มันจะวิ่งเข้ามือเราเหมือนก๊อกสามสิบมันก็พลังงานก็สลายไปอยู่ที่ปืนละในระดับหนึ่ง นะครับ ส่วนเรื่องของความแม่น แน่นอน อันนี้เห็นเห็นเลยวันนี้คือลำกล้องสั้น ก็จะแม่นน้อยกว่าลำกล้องยาว ลำกล้องที่มีความยาว ห้าจุดสอง นิ้ว มันแม่นมากนะครับ ยิงกระจุกกลุ่มเดียวกันเลย แม่นกว่า สี่ นิ้วครึ่ง แม่นกว่า สี่ นิ้วนะครับ ส่วนในเรื่องของการพกพาเนี่ย แน่นอนเลยก็คือ ปืนที่มันเล็กมันสั้นมันก็จะพกพาได้ มิดชิดได้เนียนกว่า ปืนที่มันยาวนะครับ สองตัวนี้ก็จะเหมาะกับเจ้าหน้าที่ ที่ต้องการพกนอกและต้องการ control ปืนได้ดี ยิงแม่นยำ หรือนักกีฬา นะครับ ก็จะเลือก full size ไปเลย แต่ถ้าจะเลือก พกซ่อน พกพานำพา ก็จะเลือกก๊อกสามสิบนะครับ ยิงดีไหมยิงดีเหมือนกันหมดนะครับแต่อาจจะมีอย่างที่บอกคือ เตะแรงกว่าหน่อยสะท้านกว่าหน่อย แต่ไม่ได้เวอร์ ก็ สองตัวก็จะนุ่มนวลแต่ว่า มันก็จะใหญ่นะครับแต่ท่านต้องต้องทำความเข้าใจก่อนปืนก๊อกเนี่ยมันใช้งานง่ายแต่ในเรื่องของการพกพาเนี่ยพอเรามาเป็นกระสุนจุดสี่ห้าแล้ว ปืนมันจะหนากว่าขนาดเก้ามมนะ ปืนมันจะหนากว่าขนาดเก้ามมอันนี้คือก๊อกสิบเก้า ที่เป็นขนาดเก้ามมเรามาดูความหนาของปืน นี่ จะสังเกตว่าปืน จุดสี่ห้าเนี่ยมันมีความหนากว่าเก้ามมเยอะมาก นะครับ ก๊อกสามสิบที่ผมบอกว่าถ้าจะพกพาเนียนๆก็ต้องก๊อกสามสิบเลย เห็นไหมมันก็มีความหนากว่าเก้ามมแต่มิติอย่างที่บอกอ่านี่มิติอย่างที่บอก สไลด์มันก็ความยาวใกล้เคียงกันเลยนะครับ ด้ามถ้าใส่แม็กกาซีนเข้าไปด้วยมันก็จะด้ามมันก็จะขนาดเท่าก๊อกสิบเก้าเลย นะ นี่ ด้ามมันก็จะขนาดเท่าก๊อกสิบเก้าเลยนะ มา เป็นยังไงกันบ้าง กับคลิปวิดีโอที่ทาง Front Sight Thailand ได้ มารีวิวให้ทุกคนเห็นว่าปืนก๊อก ปืนใหม่แกะกล่องมาเนี่ย ยิงเป็นยังไง ในในเวอร์ชั่นของจุดสี่ห้านะครับ เราก็มีโอกาสได้เอาสามตัวมาเปรียบเทียบให้เห็นเห็นกันเลย จะเสริมให้อีกนิดนึง ซึ่งถ้าเกิดใครอยากได้ก๊อกสามสิบแต่มีความรู้สึกแบบที่ผมเปรียบเทียบไปเนี่ยว่าเฮ้ยโหปืนมันหนามันน่าใช้มากเลยนะมันเป็นสิบเอ็ดมมของก๊อกที่น่าใช้มากเลยแต่ว่ามันหนาติดอย่างเดียวคือมันหนา บางคนมือเล็กแต่ก็อยากได้ มันมีก๊อกสามสิบหกนะครับก๊อกสามสิบหกก็มิติจะเท่ากับก๊อกสามสิบเลยแต่ว่ามันจะเป็นแม็กแถวเดี่ยว ข้อดีของแม็กแถวเดี่ยวคือปืนมันก็มันก็จะไม่หนาตามนะครับสไลด์เนี่ยมันก็จะประมาณเอ่อ ก๊อกสิบเก้าเลยความบางมันจะเท่ากับปืนเก้ามมเลยแต่ว่ามิติ ยาวสูงมันก็จะเป็นก๊อกสามสิบเนี่ยแหละนะโอเควันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมช่องของเราก็อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe กดติดตามของเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เป็นไงเตะนุ่มไหม